เจ้าช่วงนี้เป็นหน้าบ่าน้อแน่นะเจ้า อันนี้บ่าน้อแน่สุกขำเก้าเลยเจ้า ดู เจ้าวันนี้เราจะมาผ่อหน่วยบ่าน้อแน่เจ้า ถ้าแก่นที่มันตึงๆนี่เราจะเอาถุงมาซุก ถ้ามันอันนี้บ่ตันนกนะ มองอีนี่ตามันยังบ่ตึงแต่แต่เจ้า ถ้าเราเก็บนี่นะ มันก็จะบ่สุก แล้วมันก็จะดำแข็งไว้เหียบ่ได้กิน ส่วนแก่นนี่มันตึงได้ตี้แล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็เอาไปอุกไว้ วันพรุ่งนี้ได้กินแน่นอนเจ้า อันนี้แก่นมันยังแข็งๆอยู่เจ้า แล้วก็บ่ค่อยจะตึง เดี๋ยวเราเอาถุงซุกไว้ก่อน ถุงนี้เราซุบได้หลายวันแล้วเจ้า วันนี้มาเตพอ เพราะว่าเห็นว่ามันตึงๆ น่าจะสุกละ โอ้ ลองกำพอ โอ้ สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวเราเด็ดมา โอ้ มดมันนักเนอะ เดี๋ยวเราจะเป่ามดขว้างก่อน แก่นนี้สุกขำเก้าเลยเจ้า ดู เจ้าแล้วนี่ก็เป็นอาหารเย็นนี่เจ้า เรากินผลไม้เจ้าตอนแม่แลง ก็จะมีอะโวคาโด แล้วก็หน่วยบะนอแน่เจ้า เราลองมาวะพอแล้วเจ้า ดู ตังในหม้อขนาดเจ้า อันนี้เป็นบะนอแน่เมืองเจ้า เจ้าวันนี้แต่อีก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า